ก่อนเอาพันก่อนพันก่อนพันก่อน
จับตีก่อนดี
500ก่อนเอา 500ก่อน 500ก่อน
เอ้ยเอ้ย 500ก่อนเอ้ยเอ้ยจับ
เอากูเองไอ้เหี้ย
ตีมาตีมาตีมาเลขเก้าเลขเก้าลุย
500ก่อน500ก่อน500ก่อนเอา999ก่อน 999
เร็วดิ
เลขอะไรพี่
เฮ้ยเอา 9เอา999ก่อนฟังนี่
ใจเย็นดิตียังหาตีหมดยัง
ไม่ชื่ออะไรอีกชื่ออะไรอีก
พี่ตัวชื่ออะไรพี่ตัวชื่ออะไร
เอา 999 ก่อนปูจะตาย
ใครอีกใครอีก500 เราชื่ออะไร
ตัวชื่ออะไรพี่
เอ็ม
ฟังพี่
500จะแตก
รับ
ตี
500
ที่
เร็วดิ
จะแตก
เอา500ก่อน
แตกแตก 500แตก
แตก 500 แตกพี่ได้ดู
เอาก่อนเอาก่อน
อะไรดิ
พันหน้าพันหน้า
ดูมาดูมา
รับตีดิรับตีรับตี
พันเอาพันพันพันเอาพันดิบวกพันเลย
จอดโก ตีกันมั่วเลยเฮีย
แทงพี่ได้
ไอ้
สวย
เก็บก่อน
อ้วน
สวย
เก็บก่อน
ใครไหมวะ
เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์เหลืออีกตัวนึง
เฮ้ยพี่ เอ้ยเพื่อนเก็บ
นี่เพื่อนเหรอ
เฮ้ย
ดิเพื่อนเก็บดิ
ดอกมาดอกมาดอกไม้ให้หมดดอกไม้ให้หมดดอกไม้ให้หมด
ไอ้อ้วนตีดิรับตี
ดอกมาดอกมา
เอาไปเอาไป
มา
ไอ้อ้วนรับตีไอ้อ้วน
พี่หลัง
สวย
เฮ้ยมันอยู่
โหรับตีก่อนดีพี่รับตี
หลัง market อะไรเองอ่ะรับตี้พี่
ผมมาโอ้ผมเชิญตีไปแล้ว จบเลย ไอ้ก็มั่ว
โอ้แม่งดิดว่ะ
ไอ้มันดีไปตัวนึงปล่อยมันแค่500เราได้พันเราได้พัน
เอาไง
ก็
เอ้
เอาไง
ยไม่พี่อ้วนผมขอ snipe ได้ปะ พี่อ้วนขอ snipe พี่อ้วน snipe
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้ดิ snipe อ่ะเวทอ่ะ
เฮ้ยยังไม่ดิดยังไม่ดิดยังไม่ดิดเฮ้ยยังไม่ดิด
เดี๋ยวค่อย อยู่ไหนอยู่ไหน
มันดิดแล้ว
พุ่ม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 
มันดิดแล้ว จบนะเอาพันมายังไงอ่ะ
ดิก็เฮียแล้วเนี่ย ดิก็เฮียเนี่ยดิก็เฮียเนี่ย
แตก
50ไม่ใช่เหรอ
50 ไอ้เฮีย
ยังไงอ่ะ
เล่นเล่นกลไปแน่ๆเดี๋ยวเวียผมเก็บไปขาย
โอ้อยากเล่นเวสผมไม่มีกระหูได้ปะล่ะ เอากลแทนอ่ะอยากเล่นเวสจริงๆ
บักหาเออ
ไอ้500 ก็ยิงโอ้นะพี่อ้วน
มา ไอ้เหี้ย
เอ็ดเอ้ยทิ้ง
วุ่นวายวุ่นบักหา
เลย
ชนะฮัลโหล
ดอกมาดอกมาดอกก่อนมา
โอ้ยใจเย็นดิอย่าจมจุกเลยเนี่ย
เห็นปะไม่ต้องตามไปหนังเราก็ได้
เติมยังหลักกับพันแตก
เซิร์ฟยังแหลกกับพันแตก
อันวะจาน
ฮะ